กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ เมืองก้อนเมฆ มีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อหนูดา เธอกำลังจะเดินทางจากเมืองก้อนเมฆไปยังเมืองใสรุ้ง โดยระหว่างทางเธอได้ Reflection สัปดาห์ที่ 3 ของวิชาทักษะศตวรรษในที่ 21 กับเพื่อนของเธอที่ชื่อว่าหนูวา เธอทั้งสองระหว่างเดินทางก็ได้แลกเปลี่ยนร่วมกัน Reflection โดยมีประเด็นดังนี้ หนูดา หนูดา หนูดาจำได้ไหมว่าทำอะไรบ้างในสัปดาห์นี้ หนูว่าจำไม่ได้เลยนี่ หนูดาจำได้แรกเข้าไง เราเช็คชื่อหลังจากนั้นเราจับคู่กับเพื่อนทำ Deep Learning เราฟังเพื่อนเล่าเรารวมไปถึงเพื่อนฟังเราเล่า หลังจากนั้นเรางานกลุ่มโดยเล่าเกี่ยวกับที่บ้านว่าบ้านเรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างณตอนนี้ รวมไปถึง ครูให้ดูวิดีโอ Thailand 4.0 ว่ารวมไปถึงสะท้อนคิดจากวิดีโอ หลังจากที่ดูวิดีโอแล้ว ครูให้เรา ได้จับกลุ่มกับเพื่อน ให้เพื่อนที่ฟังภาษานั้นออกมาบอกกับเรา เราก็พูดเรื่องนี้ให้กับครูต่อ จำได้ไหม หนูว่ารู้สึกอย่างไรกับสัปดาห์นี้ มันดีมากๆเลยหนูดา มันเป็นการเรียนที่น่าสนใจมาก มันไม่น่าเบื่อหนูดา คือแบบมันดีมากๆ คือทำให้หนูวาแบบขยันตั้งใจเรียนมากในวิชานี้ หนูว่าได้แนวคิด concept อะไรบ้างสำหรับสัปดาห์นี้ หนูว่าคิดว่าได้แนวคิดจากการที่เราได้รู้เกี่ยวกับหมู่บ้านของเพื่อนแต่ละคนนั้นมันทำให้แบบเรียนได้รู้การเปลี่ยนแปลงว่าหมู่บ้านตอนนี้มันก็แบบไม่เหมือนแต่ก่อน เพราะว่า หลังจากที่โควิดเข้ามาแต่ละหมู่บ้านก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในบางเรื่องเพื่อ ความเป็นอยู่ให้รอดอะไรประมาณนี้หนูดาคิดว่ามันสามารถใช้เรื่องนี้ประยุกต์กับเด็กนักเรียนได้หนูดา เราสามารถนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรบ้างหนูดา นำไปใช้ประโยชน์ได้หนูว่าถ้าเราได้รู้เกี่ยวกับ ข้อมูลปัจจุบันณที่สุดเราสามารถเอาข้อมูลเนี้ยมาเปลี่ยนแปลงว่ามาปรับปรุงตัวเองให้มันให้ดีขึ้นให้เข้ากับสถานการณ์มากขึ้น พร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามา การเป็นครูเราก็ต้องพร้อมเสมอที่จะรับกับทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เราก็ต้องพร้อมรับมือ ปัจจัยที่ส่งเสริมการเรียนรู้ของหนูวาคืออะไรอะ แลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างหมู่บ้านของเรากับเพื่อนในวันนี้รู้สึกว่าเป็นปัจจัยส่งเสริมการเรียนรู้มากเลย มันแบบทำให้กระตุ้นอ๋อหมู่บ้านของเพื่อนไปแบบนี้มันทำให้เราแบบ น่าสนใจแล้วก็ได้กระตุ้นการเรียนรู้ของเราด้วยนั้น หนูดามีอุปสรรคไหมวันนี้ในการเรียน อุปสรรคในการเรียนในวันนี้อาจจะมีเน็ตไม่เสถียรบ้างในบางช่วงรวมไปถึงอาจจะมีสิ่งรอบข้างทำให้เราแบบ หลุดสมาธินิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็แบบตั้งใจเรียนอยู่แล้วในวิชานี้ หลังจากที่หนูดากับหนูวาได้เดินทางรวมไปถึงร่วมกัน Reflection เธอทั้งสองก็ได้ถึงเป้าหมายก็คือเมืองใสรุ้งจบบริบูรณ์สำหรับนิทานเรื่องนี้